สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับผมเป็นรุ่น WA 320 รุ่น 6 นะครับผมแนะนำให้ชมกันนะตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่น 6 ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับลูกค้าครับตัวนี้นะฮะเขาจะเปลี่ยนนะฮะจากเครื่องยนต์รุ่นเก่าๆเนี่ยที่เป็นเครื่องยนต์เล็กธรรมดานะครับผมเปลี่ยนมาใช้เป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนนะฮะพอเปลี่ยนจากเครื่องยนต์เล็กธรรมดานะครับมาเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่แล้วเนี่ยนะฮะการทำงานของเขาเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ไวนะและก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขานะครับก็จะประหยัดน้ำมันนะฮะได้มากกว่ารุ่นเก่าๆด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ320-6 ตัวนี้นะเขาก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่เป็นรุ่นตรงศูนย์บ้านเราเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ไปดูรถที่ศูนย์มาแล้วเนี่ยที่ศูนย์นะฮะปัจจุบันเนี่ยขายกันอยู่ประมาณ6ล้านกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยลูกค้าสามารถซื้อได้แค่ในราคาล้านปลายๆเท่านั้นนะครับนี่นะฮะบอกได้เลยว่าราคาย่อมเยาคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสภาพรอบคันของเขานะฮะมาสวยมากๆนะลูกค้าครับเนี่ยนะฮะเนื้อตรงเนื้อตัวคัสซีเนี่ยเนียนกริบนะครับบอกเลยนะฮะเนี่ยนะครับรอยสนิมรอยผุอะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเลยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะเนียนกริบนะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับด้วยขนาดไซส์320นะครับบุ้งกี่ที่เขาให้มาเนี่ย standard ของเขาเนี่ยก็จะเป็นบุ้งกี่ที่มีขนาด 3 คิวนั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะก็ตามไซส์320เลยก็จะเป็นบุ้งกี่ที่มีขนาด 3 คิวนะเนี่ยนะฮะแล้วก็ในส่วนของขนาดยางนะครับก็แน่นอนตัวนี้ก็จะใช้ยางเป็นยางเบอร์ 20.5 25 นะครับก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานเลยนะครับของเจ้าตัวรถตัก WA 320 ตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะ แขนเขินนี่สวยหมดนะครับรอยร้าวรอยดำไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่มีให้เห็นแน่นอนนะฮะเนี่ยนะครับแห้งกริบเลยนะฮะเนี่ยลองดูหัวเก๋งคัสซีนะฮะเนื้อตัวเนียนสวยมากๆนะครับตัวนี้นะครับ แห้งกริบนะครับแล้วก็ในส่วนของลูกเกียร์นะฮะตัวนี้เนี่ยเกียร์ของเขาก็จะเป็นรุ่นใหม่ด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้เขาจะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับหรือว่าเกียร์ hydrostatic นั่นเองนะครับซึ่งการใช้งานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าจะใช้งานได้ง่ายมากๆนะเพราะว่าการขับใช้งานของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับซึ่งการใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่าขับทั้งวันเนี่ยโคตรสบายนะครับโคตรง่ายนะตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพนะฮะลูกเกียร์ของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะฮะแห้งสวยทั้งลูกนะครับไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนให้เราเห็นเลยนะครับ นี่แห้งกริบนะครับด้านข้างของเขาก็แน่นอนจะตีตา320แบบนี้เลยนะครับบ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนนะโอเคเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะก็จะแน่นอนใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะอันนี้ก็เป็นสภาพในฝั่งเทอร์โบของเขานะครับก็ถือว่ามาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์KOMATSU 6D107 นะครับลูกค้าครับก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานนะของเจ้าตัวรถตัก WA 320 รุ่น 6 แบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ถัดมาในส่วนของพัดลมด้านหลังนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นพัดลมระบบไฮดรอลิกนะครับผมความเร็วรอบของเขาเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะสังเกตว่าจะมีปั๊มมอเตอร์นะครับแยกออกมาอีกตัวหนึ่งเดียวๆเลยนะครับไม่ใช่สายพานเหมือนรุ่นเก่าๆเลยนะฮะถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะเป็นสายพานนะไอ้พวกนั้นเนี่ยก็คือหมุนเร็วตามรอบเครื่องยนต์นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือแยกออกมาเป็นออโต้เลยนะครับก็ดีมากๆนะนี่โอเคเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งหัวฉีดกันบ้างนะครับนี่นะครับ นี่นะในส่วนของสภาพเครื่องของน้องเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างนิ่มเงียบนะฮะแล้วก็แน่นดีมากๆเลยนะครับ ไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับแล้วก็เสียงเครื่องที่มันเงียบอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่เอาไปใช้งานในเมืองนะครับหรือว่าเขตชุมชนเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าจะมีใครมาว่าเราไหมนะครับตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะครับเสียงเครื่องเนี่ยค่อนข้างเงียบมากๆนะครับตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันแล้วก็เป็นสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะฮะเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลอง test ในส่วนของเครื่องนะฮะปั๊มแล้วก็เกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปเลยครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก WA 320-6 คันนี้นะครับนี่นะฮะหน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะด้านหลังเนี่ยถือว่ามาสดมากๆนะครับไม่มีรอยสนิมเลยนะฮะแห้งดีมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับชิป นี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ของเราก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าครับในส่วนของ control แน่นอนตัวนี้เป็น control คู่นะครับแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นลง1ตัวนะครับแล้วก็คว่ำหงาย1ตัวนะครับแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ control เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะฮะก็จะทำงานได้ค่อนข้างไวแล้วก็นิ่มดีมากๆอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะฮะใช้แค่นิ้วเขี่ยเบาๆเนี่ยก็ไปแล้วนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูนะครับนี่ขึ้นนิ่มๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะในส่วนของปั๊มเนี่ยบอกได้เลยว่าแรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะ ปั๊มแรงนะครับทำงานไวแล้วก็นิ่มเบาไม้เบามือดีมากๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูนิดนึงนะฮะ แล้วก็จะมาลองเกียร์กันในส่วนของเกียร์ก็ตามที่ได้บอกไปด้านล่างนะว่าเขาเป็นเกียร์รุ่นใหม่แล้วตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบเกียร์ automatic นั่นเองนะครับการใช้งานเนี่ยก็จะง่ายมากๆนะฮะผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นรถรุ่นใหม่ขึ้นมานะฮะพวกเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกหรือว่าเกียร์ระบบ hydrostatic แบบนี้เนี่ยการใช้งานของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากเกียร์ torque รุ่นเก่านิดนึงนะครับลูกค้าครับอย่างเช่นเริ่มก่อนเลยนะฮะตัวแรกเลยเนี่ยก็คือในส่วนของเกียร์ของเขานะฮะก็คือว่าในส่วนของระบบของเกียร์ปั๊มเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราใส่ใช้งานเกียร์นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับโดยที่เรายังไม่ได้เหยียบคันเร่งของตัวรถเนี่ยรถเขาจะไม่ไหลนะครับลูกค้าครับสังเกตนะผมไม่ได้เหยียบเบรกหรือว่าเหยียบคันเร่งนะฮะรถก็จะไม่ไหลนะครับเนี่ยนะฮะอารมณ์เนี่ยจะไม่เหมือนเกียร์ torque นะครับถ้าเกียร์ torque เนี่ยถ้าเราใส่เกียร์ปั๊บเนี่ยรถเขาจะไหลทันทีนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่นะครับรถไม่ไหลนะเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของเราก่อนนะครับเกียร์เขาถึงจะทำงานนะครับแบบนี้นะฮะ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่เหยียบคันเร่งเกียร์จะไม่ทำงานนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ต้องเหยียบคันเร่งนะครับเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์แบบนี้นะครับแล้วก็พวก speed ต้นนะฮะของเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าขึ้นชื่อมากๆอยู่แล้วนะพวกเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยนะครับเกียร์ของเขาเนี่ยจะเด่นเรื่องความไวนะฮะแล้วก็ความแรงนั่นเองนะครับ speed ต้นเนี่ยไวมากๆนะฮะเหยียบทีเดียวเนี่ยเหยียบแป๊บเดียวนะฮะเขาจะพุ่งไปเลยนะครับแบบนี้นะครับนี่นะฮะเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บนะครับ speed ต้นเนี่ยบอกเลยนะครับแรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับไวดีมากๆนะเนี่ยนะนิ่มนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะของระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกหรือว่าเกียร์ออโต้เลยเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราผ่อนคันเร่งของเราเนี่ยนะครับลูกค้าครับเขาจะมีระบบที่ช่วยเบรกไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเวลาที่เราขับใช้งานกันทั้งวันเนี่ยมันจะสบายมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราแทบไม่ต้องมานั่งเขาเรียกว่าไงยกขาเพื่อมาเหยียบเบรกเลยนะครับเราสามารถวางขาของเราเนี่ยที่ตัวคันเร่งตัวเดียวได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะดูนะครับเนี่ยนะผมเหยียบปุ๊บพอผมผ่อนคันเร่งนะครับเนี่ยนะฮะเขาก็จะค่อยๆชะลอความเร็วแล้วก็หยุดอยู่กับที่ไปเองแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นนะฮะจุดหลักของตัวเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะก็บอกได้เลยว่าขับไปเถอะนะครับทั้งวันนะฮะไม่เหนื่อยเลยนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะนิ่มนะครับพวงมาลัยก็นิ่มนะครับเป็นรถตัวใหญ่ขึ้นมาก็จริงนะแต่ว่าพอเราขับใช้งานปั๊บเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับว่าเขาเป็นรถตัวใหญ่นะครับเนี่ยนะฮะความคล่องตัวเนี่ยเหมือนรถตัวเล็กเลยนะครับนี่ นิ่มดีมากๆนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test นะครับเบื้องต้นนะแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับของเจ้าตัวรถตัก WA 320 นะครับรุ่น 6 คันนี้นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA 320 รุ่น 6 คันนี้นะครับผมก็สามารถนะฮะติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับผมอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะฮะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะฮะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะสภาพเนี่ยโอ้โหงามกริบเนียนกริบแห้งทั้งคันเลยนะครับตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าสวยมากนะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่ได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขาเนี่ยก็อยู่แค่ล้านปลายๆเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA 320 นะครับรุ่น 6 คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดนะที่ดูแล้วชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ